เปิดบ้านใหม่เจนนี่ 100 ล้าน เรียบแต่หรู น่าอยู่ทุกมุมจริงๆ เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณค่ะ หลังจากได้ตัดสินใจทุบบ้านหลังเก่า เพื่อที่จะสร้างบ้านหลังใหม่ เป็นของขวัญให้กับตัวเอง และก็ลูกสาวน้องโนล่าค่ะ โดยเจนนี่นะคะเคยเผยเอาไว้ว่าบ้านหลังเก่าที่อยู่มาเนี่ยมีอายุ 10 กว่าปีแล้ว ด้วยความที่ตัวเองตอนนี้อายุมากขึ้น ไม่อยากจะรีโนเวทบ้านอีกแล้ว เรื่องบ้านเป็นอะไรที่ใหญ่แล้วก็เหนื่อยมากๆ จะทำทั้งทีก็เลยอยากทำให้ดีที่สุดไปเลย เจนนี่นะคะคิดทบทวนคิดแล้วคิดอีกจึงตัดสินใจทุบทิ้งเลยค่ะ ถมที่สระว่ายน้ำวางเสาเข็ม ซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นปัญหาทำให้บ้านทรุด เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้บริเวณบ้านที่กว้างใหญ่กว่าเดิม ส่วนเรื่องราคานะคะได้ยินมาแว่วๆว่างบในการก่อสร้างเนี่ยสูงถึง 100 ล้าน เพราะว่าทุกมุมเนี่ยออกแบบให้ดูเรียบง่าย แต่ว่าหรูหราและก็คุมโทนสุดๆค่ะ เจนี่ได้บอกเอาไว้ว่าใช้งบเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ บ้านคือตอนนี้ 99% แล้ว เราใช้ชีวิตอยู่กับเขา บ้านคือจุดกำเนิดของทุกสิ่ง ทุกครั้งที่เราเหนื่อย เราหิวใจ เราจะกลับบ้าน เราติดบ้านมาก เราแฮปปี้มาก บ้านเจนนี่จะไม่มีทีวี บ้านเราอยู่ในบริเวณเดียวกันมีทั้งหมด 4 หลังติด บ้านที่สร้างเสร็จแล้วคือบ้านของโนล่า บ้านที่กำลังทำคือบ้านของเจนนี่เอง เจนนี่สร้างต้นไม้ล้อมให้ความสำคัญกับแสงสีในบ้านมากๆ คุณแม่สอนว่าถ้าเราจะผ่อนอะไรในชีวิต อย่าผ่อน แสดงว่าเรายังไม่พร้อม อย่าเอาสิ่งนั้นมาเป็นภาระ ขอให้บ้านหลังนี้นะคะ อบอุ่นแล้วก็อยู่แล้วมีความสุขค่ะ